สวัสดีครับค่ำคืนนี้นะครับผมเป็นค่ำคืนที่ เท่าไหร่ห้าหรือหก
อ่า
ที่หก
ห้า
ฮะ
หกเหรอ
เออเออลืมนะครับก็เป็นวัน ยังไม่เป็นวันหยุดนะครับอาจจะมี ผู้คนมาท่องเที่ยวนะครับ เยอะแต่ว่าไม่ได้มากไม่มากมายเหมือนเหมือนเป็นวันหยุดหรือวันพระใหญ่นะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็น ถนนทางด้านทิศใต้นะครับ นะครับ ขาออกและขาเข้านะครับผมรถก็จะ ติดติดหน่อยอยู่นะครับแต่ก็ยังไม่มีปัญหานะครับผมนะครับ เห็นไหมครับผู้คนมาค้าขายนะครับประมาณตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ เพียงดูทางซ้ายนะครับเห็นไหม สินค้ามากมายนะครับ อะไรกัน แอดมินจอดรถไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับ ก็ต้อง ขับรถ ทำคลิปนะครับ อ๋อไปเลยนะครับ นี่ทางออกทางตรงไปบ้านน้ำก่ำทางไปมุกดาหารนะครับก็จะมีลานจอดรถนะครับมี ตลาดมีสินค้านะครับผมอันนี้ทางนอกๆนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยววันหน้านะครับจะพาเข้าไปลุยข้างในงานนะครับผม ที่คนเยอะๆนะครับสินค้าเยอะๆนะครับ เห็นไหมครับจุดจอดรถนะครับ เพียงพอนะครับนะครับมีทั้งถ้าเป็นอของวัดพระธาตุพนมหลังวัดเนี่ยเป็นการจอดฟรีนะครับเพื่อนๆแต่ตรงนี้จะเสียเงินนะครับตรงนี้เป็นเอกชนครับโอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ